ยามเช้าจ้า
เดินมาไม่บอก
เออ นู่นอาหารปลาอยู่นู่น น้องน้องเดี๋ยวดูที่น้องมายังดูที่
น้องรอแล้ว
มารอแล้วเหรออ้าวรอแล้วก็ให้อาหารไปเลย
รอเลย ปึ๊บ แหม
มันรอแต่เช้าเลยนะ
น้องรอเยอะแยะเลย ไม่ต้องแย่งกันหรอก วันนี้อาหารเราเหลือถุงสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไป ซื้ออาหารปลาให้เลย พี่ๆเพื่อนๆรวมตัวกันได้สักหกกระสอบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะให้ครบสิบกระสอบให้เขามา ส่งให้เรา ที่บ้านเลย โอ้ย
เออ เยอะมากเลยหมวย เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะ เช้านี้อากาศดีเลย
ไม่ต้องแย่งกันลูก มีเยอะๆ
ต้องแย่งกัน
โอ้โห ตรงนั้นยังมีเลย แอบอยู่ตรงนั้นไง
ไม่ต้องแย่งกันลูก
เราให้ไปกี่ขันแล้ว
ต้องขอบคุณพี่น้องลุงนะ หลายๆคนเลยมีน้องส้ม นะ มีพี่อิ๋วมีลุงอ๋อยมี ป้าอู๊ด มีเพื่อนหลายคนเลยที่ช่วยกัน
คุณครู คุณครูด้วยคุณครู
ช่วยกัน
ครูครู
ซื้ออาหารปลามาให้นะ คุณครูแหมวเนี่ยอยู่บางพระด้วยนะ ธนวันศรีวิสุทธิ์ นะอุตส่าห์ช่วยกันส่งเงินมาให้ลุงซื้ออาหารปลา ก็เป็นบุญเป็นกุศลไปความอดอยากทั้งหลายก็จะไม่เกิดแก่เรานะ มาให้อาหารเขาไปเขาเองเขาก็จะได้มีกิน เป็นความสุขทางใจ นะ อ่ากินกันไปลูกกินกันไป อร่อยไหมอร่อยไหมอาหารซีพีนะ จริงไม่อยากซื้อหรอกยี่ห้อนี้ แต่ก็ต้องซื้อ เพราะเขาผูกขาด สินค้าในประเทศไทยเราเสียแล้ว อืม